โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะครับผมมาเรามา ดูกันหน่อยนะจ๊ะคุณดูนะการปัดสินแตกนะครับผมนะไกในแตกดีไกในปั่นสดนะครับผมนะดูกันหน่อยนะจ๊ะโอ้โห 96% นะครับผมนะเฮ้ยมา จัดไปเลยพี่โอ้โหคาบุกินะครับผมนะเฮ้ย มา โอเคนะครับผมนะวันนี้ผมแนะนำให้นะครับผมคาวบอยนะจ๊ะคุณดู แววนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะวันนี้มีโปรนะครับผมนะฝาก59ใบนะครับผมนะรับไปเลยครับผมนะ200 บาทเต็มๆนะครับผมนะใครที่อยากได้ก็ไปเอาที่แอดมินได้นะจ๊ะเล่นอยู่ใต้ของมันเด้อเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนครับผมมาเราไปลุยกันนะจ๊ะเราจะผ่านไหมเราจะผ่านไหมดูกันเอาไว้นะจ๊ะคนดูนะพูดเยอะเจ็บคอนะจ๊ะ เอาเบรก10 บาทพอนะเบรก10 บาทพอนะ เบรกข้ามบาทพอนะไหลนอก30หมุนไปพี่มาไหลยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับผมนะ จังหวะนี้เป็นยังไงครับผมนะดูกันเอาไว้นะจ๊ะ มาเราไปลุยกันนะจ๊ะ ของคาบอยนะครับผมนะของค่ายพีจีนะจ๊ะคนดูนะตามได้ตามเลยเด้อ นะเพื่อนๆนะครับผม มาคนดูครับผมนะ scatter โอ้โห scatter มาไหมจ๊ะโอ้โห scatter 3ดอกแรก เต็มจอลุย ขนแปลกออกเลือดนะ จัดไปโอ้โห นี่30มายังไงจ้าคุณดู จัดไปเลยพี่มาไปกันยาวๆเลยนะจ้าคุณดู นี่ โอ้โหแจกหน่อยจ้าโอ้โห นี่มาแล้วจ้าเริ่มมาแล้วโอ้โห ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่แจกแล้วนะเอาเลื่อนว่ะ มา โอ้โหเงินรางวัลก็โตเนี่ย นี่ โอเคนะครับผมนะ super mega นะครับผมนะมายังไงจ๊ะมาไปเราไปลุยกันต่อนะจ๊ะของคาร์บอยนะจ๊ะโอ้โหคาร์บอยนะครับผมนะ คาร์บอย มาดีครับมา เว้ยเราในเว้ยตรงครับผมนะไม่มีคำตามไม่ต้องทำถึงครับผมรับทุกธนาคารรับทุกเลยด้วยนะจ๊ะคุณดูนะอีกอย่างหนึ่งพี่1 บาทส่งบัตรฝากง่ายถอนง่ายนะครับผมนะใครที่อยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์นะ เข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะอยากได้ปูก็ไปที่แอดมินได้นะจ๊ะคุณดูแอดมินบริการดีมากครับผมนะ24 ชั่วโมงนะจ๊ะคุณดูมายังไงจ๊ะโอ้โห150มา เข้ามาดิครับมาคูณ2มาดิ จัดไปเลยพี่มาไปกันยาวๆเลยนะจ๊ะคุณดู นี่ มาดิเฮ้ยเอาเลื่อนว่ะ นี่ ดูกันเอาไว้นะจ๊ะ501 บาทนะครับผมนะ ไปเราบรรลุยกันต่อนะจ๊ะ ยังไงจ๊ะคุณดู นี่ โอ้โหไหลยาวๆนะครับผมคุณผู้ชมมาดิ นี่ คุณแปลกอีกแล้วมาคุณมาไหมคุณ16โอ้โหผมไม่เคยได้นะจ๊ะคุณดูโอ้โห เอาเลื่อนว่ะมา สุดท้ายเป็นยังไงครับดูกันเอาไว้นะจ๊ะคุณดูนี่ยังไงจ๊ะยังไงยังไงเอาเลื่อนมาจ๊ะ มา โซๆนะครับผมนะโซ่ตายนะครับผมนะ ไปตามพอนะครับผมนะเบรกห้ามบัตรได้แล้วนะ มันค่าขนมนี่แหละมายังไงโอ้โห คนสี่มาดีคนแปะมาไหมจ๊ะ scatter อีกอันหนึ่งโอ้โหขัดว่ะ นะได้อยู่ครับผมนะ150 บาทเอาเลื่อนนะพี่นะเอาเลื่อนอยู่แล้วมา นี่ดูกันหน่อยนะจ๊ะคุณดูนี่คนสองมา จัดไปพี่มาไปกันยาวๆเลยนะจ๊ะคุณดู เอาเลื่อนคนสี่มา มาดิครับ150 บาทมา สวยแบบนี้เลยมาจัดไปเลยพี่มาไปกันยาวๆเลยนะจ๊ะคนดู มาดิ มาดิมาดิปรับซอยเรามาเจอกันปั๊บโอ้โห scatter 3แล้วเนี่ยโอ้ยคุณผู้ชม มาดูกันเอาไว้นะจ๊ะคุณดูนี่เอาเรือนะ ไปเราไปลุยกันต่อนะจ๊ะคุณแปลกอีกแล้วมายังไงจ๊ะ สวยแบบนี้แหละมาคุณผู้ชม มา นี่เอาเรือนะ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์นะเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะครับผมนะพูดเยอะเจ็บคอนะครับผมนะเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะ นี่จังหวะนี้โอ้โหนะได้กำไร 2,000 แล้วนะจ๊ะคุณดูนะผมพอแล้วนะจ๊ะ ค่านงนะค่าพันพกนะครับผมนะได้แล้วก็พอแล้วนะครับผมนะ นี่ ยังไงจ้าคนดูนะเฮ้ยได้กำไรมา 2,000 แล้วนะจ๊ะ นะ ทำงานทั้งวันพี่นะ ได้ตังค์400 500พี่นะตอนนี้ผมใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะจ๊ะคนดูได้กำไรมาแล้ว 2,000 เอาเลื่อน <laughs> ยังไงจ๊ะคุณดู นะคนที่อยากจะได้เครดิตฟรีก็ไปเอาที่แอดมินได้นะจ๊ะสอบถามแอดมินได้เด้อนะแอดมินบริการดีมากครับผม นี่เอาเลื่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมคุณผู้ชมบ๊ายบายครับผมนะบ๊ายบาย see you กันนะครับผมนะได้กำไรก็พอแล้วนะ 2,160 บาทเอาเรื่องจากนะแค่เบรกข้ามใบนะครับผมคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวคลิปใหม่เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย